ยกน้ำครับยกน้ำขึ้นเลยครับ ยกน้ำนะครับยกน้ำขึ้นเลยครับยกได้ยกขึ้นเลยครับ
ใส่ปัจจัยลงไปนะครับ ไม่มีปัจจัยกันใช่ไหมครับไม่มีนะครับ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าเช้า จับน้ำด้วยนะครับจับน้ำไปด้วยนะครับ
จับน้ำครับจับน้ำ
ผ้าถวายใช่ไหมครับ ผ้าถวายใช่ไหมพี่
ถวายไหมครับผ้าถวาย
อ๋อถวายนะครับ
จับน้ำไปเลยครับจับน้ำไปเลยครับ
กับก็ฝากญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับที่ท่านได้เข้ามาติดตามและชมนะครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญนะครับแชร์ออกไปก็คือแชร์บอกบุญนะครับญาติธรรมเนาะ ท่านหลายท่านท่านอยากเข้ามาติดตามรับชมครับผมคุณแม่สวัสดีครับ
ใส่ยาหรือเปล่าเมื่อคืนน่ะ
ใส่ยาอยู่ครับคุณแม่ใส่ยาอยู่ขอบคุณครับ
จับน้ำไปเลยจับน้ำไปเลย
เมื่อคืนคุณแม่ท่านก็เอายาป้ายปากไว้ให้นะครับก็ขอบคุณ คุณแม่ท่านนะครับเนาะ นะครับฝากติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเนาะเป็นกำลังใจเป็นสะพานบุญร่วมกัน แชร์ออกไปเพื่อพี่น้องญาติธรรมของเราหลายท่านหลายคนอยากจะเข้ามาติดตามรับชม บารมีหลวงตาแต่ท่านยังไม่รู้ว่าจะไปช่องไหนเนาะก็มาที่ช่องตั้มดั้มซิ่งได้เลยนะครับ มาที่ตั้มดั้มซิ่ง เพจตั้มดั้มซิ่ง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง YouTube ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสียตั้มเจนี อ่าสามช่องทางนี้เข้ามาได้เลยครับญาติธรรม เข้ามาได้เลยนะครับ
จับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วยครับ ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยยกขึ้นได้ยกเลย จับน้ำด้วยคุณยายจับน้ำด้วย
เตรียมพร้อมเลยนะครับ โอ้ย
ได้ยกนะครับ
เฮวี่อัน <laughs> โอ้ ผมหูกัน มีซ่อวะโมแม่ มีซอวะ
ยกได้ยกนะครับ
จับน้ำด้วยนะครับจับน้ำด้วยนะครับ
จับน้ำเลยยกได้ยกขึ้นเลยครับน้ำครับ
น้ำยกได้ยกนะครับ
ถอดหมวกด้วยคุณพ่อยกน้ำนะครับยกน้ำรอเลยนะครับ
ยกได้ยกเลยครับยกได้ยกเลยครับ
จะได้ไม่ช้านะครับ
ยกได้ยกเลยครับ
โอ้ ห้างทอง ทรัพย์ไพบูลย์นะครับ ฮะ ทองบ่
มือจับไว้ครับมือจับไว้ครับ ยกได้ยกครับ ผู้หญิงอย่าบังและอย่าบังเล็ด ยกได้ยกนะครับน้ำยกได้ยกนะครับ วางตีนไว้
จำเลย
จะรุ่นได้ ไอ้ข้อไหนวะ
หลวงตาเมตตาเคาะให้อยู่นะครับเนาะ ก็ลุ้นว่าหลวงตาจะ เคาะให้หรือเปล่านะครับ ก็เมื่อกี้ พี่ๆท่านได้นำ เอ็ม ร้อยสปอนเซอร์นะครับมาหลายขวดมากเลยเมื่อกี้เนี่ยครับ นำท่านนำมาฝากผมนะครับเนาะ ก็ดื่มคนเดียวไม่หมดนะครับเนาะก็เลย ให้คุณแม่ท่านเอาขึ้นรถ เพื่อที่จะได้ไปแจกพี่น้องตามถนนหนทาง
เด็กเขาก็บอกว่ากดไลค์กดแชร์ให้พี่ตั้มแล้ว
อ๋อขอบคุณ
ญาติเขาเห็นหมดเลยว่าอยู่กับพี่ตั้ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า
คนที่บ้านโทรมาเกี้ยวกาวใหญ่เลยว่าเห็น
คุณแม่บอก ลูกๆหลานๆที่บ้านเลยว่าสบายดี อ่าไม่ต้องเป็นห่วงเนาะแม่เนาะครับผม สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับนะครับ ผมก็ ท่านได้นำเอ็มร้อยสปอนเซอร์มานะผมก็ ให้ขึ้นรถเอาเอาขึ้นรถรถพยาบาลเลย เพื่อแบ่งแจกไปเรื่อยๆนะครับเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะครับเนาะผู้ที่ท่านให้มาก็ได้บุญ ผมก็ให้ต่อนะครับก็ได้บุญอีกต่อหนึ่งนะครับเนาะ เหมือนหลวงตาบอกว่า ได้บุญทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับ ยกน้ำด้วยพี่ ได้บุญทั้งผู้ให้ผู้รับนะครับ
ยกน้ำยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นเลยครับ ยกน้ำขึ้นครับ
จุดนี้ก็จะเป็นโรงเรียนวัดบ้านท่านะครับ โรงเรียนวัดบ้านท่านะครับ เป็นเด็กๆที่โรงเรียนวัดบ้านท่า ไม่รู้ว่าจะเคาะยังไงพี่ หลายแถว
ทางหลวงตาครับ
โรงเรียนวัดบ้านท่าอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ครับ หลวงตายืนดูเลยครับว่าเยอะขนาดนี้จะเคาะยังไงหมด อ่าต้องเป็นการเข้าแถวเข้าแถวครับ
ลุกขึ้นเลยลูกเดินเป็นแถวลูกเดินเป็นแถวเข้าไป เดินเป็นแถว
เข้าแถวนะตัวเล็กนะเข้าแถวหลวงตาจะเคาะหัวให้
อ่าเดินไป
อ่า
พนมมือได้อ่าลูกอ่าเป็นแถวแล้ว
อะไรครับคุณแม่
ตะวันให้น้องเขานะคะ
ขอบคุณครับโอ้คุณแม่มีของมาฝากกี่ครับ
โอ้พนมมือด้วยลูกพนมมือด้วยครับ ลูกครับพนมมือด้วยหนูผู้ชาย หนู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 
โรงเรียนวัด บ้านท่านะครับซึ่งเด็กๆเยอะมากครับจุดนี้นะครับ
พนมมือด้วยครับหนูครับผู้ชายพนมมือด้วยครับพนมมือด้วยครับพนมมือด้วย
อ่าตอนนี้ยกของขึ้นเลยครับยกยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
โรงเรียน
ยกครับยก
<coughs> โรงเรียนวัดบ้านท่านะครับอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ นะครับจุดนี้นะครับหลวงตาท่านก็ เมตตาเด็กๆทุกท่าน เด็กๆทุกคนนะครับซึ่งให้เรียงแถวแล้วก็หลวงตาก็เคาะหัวให้ก็ให้เด็กๆได้เดินเข้าไปด้านในนะครับ
ยกได้ยกเลยนะครับน้ำยกเลยนะครับเลยครับ
เตรียม
นะครับ
เตรียมยกได้เลยนะครับ
ยกเลยครับ
นะครับนี่ก็คือบรรยากาศด้านหน้า ครับผม อะไรนะคุณแม่ โอ้หมวกเหมือนพระเจ้าตากเลยนะนี่
โอ้ยอย่าบังอย่าบังเล่นตาถอยเข้ามา
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม